ซีรีส์ Upgrade Your Brain อัปเกรดสมองให้ชนะชีวิต EP 3 ทำไมสมองชอบเลื่อน คุณเคยเป็นแบบนี้ไหม ตั้งใจจะเริ่มงานตอน 10 โมง แต่เผลอไถมือถือจนเที่ยง ตั้งใจจะไปฟิตเนส แต่สุดท้ายบอกตัวเองว่าไว้พรุ่งนี้แล้วกัน มีโปรเจกต์สำคัญอยู่ตรงหน้า แต่กลับเลือกจัดโต๊ะให้เรียบร้อยก่อนเริ่ม ทั้งที่รู้ว่าควรทำเดี๋ยวนี้ แต่สมองกลับสั่งว่ายังไม่ต้องก็ได้ คุณรู้ว่าการเลื่อนออกไปไม่ได้ช่วยอะไร แถมมักจะทำให้คุณรู้สึกผิด เครียดหรือเร่งรีบตอนท้าย แต่คุณก็ยังเลื่อน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนสมองต่อต้านคุณ ทั้งที่คุณอยากทำมันจริงๆ คำถามคือ เกิดอะไรขึ้นในสมองคุณ นี่ไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจหรือไม่มีวินัย แต่เป็นเพราะสมองของคุณกำลังหาทางเอาตัวรอดจากบางอย่าง มันกำลังตีความว่าสิ่งที่คุณจะทำคือภัยคุกคามแบบที่คุณไม่รู้ตัว เบื้องหลังของการผัดวัน ไม่ได้เกี่ยวกับตารางเวลา แต่มันเกี่ยวกับระบบความกลัว ความเครียดและการควบคุมรางวัล ที่ฝังอยู่ลึกในสมองของคุณเอง และที่แย่กว่าการเลื่อน คือคุณรู้ดีว่าการไม่ลงมือทำทันที มันจะพาไปเจอความเครียดตอนหลัง แต่ถึงจะรู้อย่างนั้นคุณก็ยังทำซ้ำ คุณเริ่มรู้สึกผิดกับตัวเอง รู้สึกว่าเราเป็นคนไม่เอาไหน คุณเปิดคลิปสร้างแรงบันดาลใจ แต่พอคลิปจบ คุณก็เลื่อนต่อ คุณอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง แต่ปิดเล่มไปก็ไม่ได้ทำอะไรที่ต่างจากเดิม คุณเริ่มไม่เชื่อใจตัวเอง เริ่มกลัวทุกครั้งที่ตั้งเป้าหมายใหม่ เพราะกลัวว่าจะล้มอีก และสุดท้าย คุณเลิกตั้งเป้า เลิกหวังและยอมแพ้เงียบๆ นี่แหละ คือพลังเงียบของการเลื่อน มันไม่ได้แค่แย่งเวลาคุณ แต่มันกัดกินความมั่นใจและความเชื่อในตัวเองช้าๆ คุณยังอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ แต่เหมือนมีบางอย่างในหัวที่คอยกระซิบว่า ไว้ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องตอนนี้ คำถามสำคัญคือ จริงๆ แล้วสมองได้อะไรจากการเลื่อน และคุณจะหยุดวงจรนี้ได้ยังไงโดยไม่ต้องฝืน การเลื่อนทำให้คุณเสียเวลา แต่นั่นยังไม่ร้ายแรงที่สุด สิ่งที่มันพรากไปจริงๆ คือความเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกครั้งที่คุณตั้งใจว่าจะเริ่มอะไรสักอย่าง แต่กลับเลื่อนออกไปโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน คุณไม่ได้เสียแค่โอกาส คุณกำลังส่งสัญญาณให้สมองรับรู้ว่า เราไม่น่าเชื่อถือ ยิ่งคุณเลื่อนบ่อยสมองยิ่งจดจำว่า เป้าหมายเท่ากับความเครียด ความเครียดเท่ากับเลื่อนไปก่อนปลอดภัยกว่า นั่นทำให้คุณเริ่มกลัวเป้าหมายของตัวเอง กลัวความรู้สึกผิดที่ตามมา กลัวความล้มเหลวที่ยังไม่ทันเกิด คุณจึงเริ่มหนีด้วยพฤติกรรมเล็กๆ เช่น เปิด YouTube ไปเรื่อยๆ จัดโต๊ะ ทำความสะอาดโดยไม่มีเหตุผล เขียน To Do List ซ้ำไปซ้ำมาแต่ไม่เริ่มสักที จากที่เคยเลื่อนงาน กลายเป็นเลื่อนชีวิต จากที่เคยรู้สึกว่าแค่ขอเวลานิดเดียว กลายเป็นอีกแล้วเหรอเราที่ยังอยู่ที่เดิม และความเจ็บที่สุดไม่ใช่การล้มเหลว แต่คือการรู้ว่าคุณสามารถเป็นอีกคนที่ดีกว่านี้ได้ แต่คุณดันเลื่อนมันออกไป วันแล้ววันเล่า คุณเริ่มเห็นคนอื่นไปไกลขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่คุณยังวงเวียนอยู่กับคำว่า พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม ความฝันบางอย่างที่เคยชัดเจน เริ่มเลือนลาง เพราะคุณเลื่อนวันเริ่มต้น จนสุดท้ายคุณไม่ได้เริ่มมันเลย บางครั้งคุณรู้สึกเหนื่อยทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลย คุณไม่ได้เหนื่อยเพราะงานหนัก แต่เพราะความรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำสักที มันสะสมอยู่ในใจ คุณเริ่มเลี่ยงเป้าหมายที่เคยอยากได้ คุณบอกคนอื่นว่ามันไม่สำคัญแล้ว ทั้งที่จริงๆแล้ว คุณยังอยากได้มันอยู่ แต่แค่ไม่กล้ายอมรับว่า สิ่งที่ขวางคุณไว้คือ ตัวคุณเองที่ผัดวัน และเมื่อความฝันเริ่มกลายเป็นความเคยชิน คุณเริ่มคิดว่าก็แค่นี้แหละชีวิตเรา นั่นแหละคือความไร้กาจที่สุดของการเลื่อน มันไม่ได้ทำให้คุณล้มในทันที แต่มันค่อยๆปล้นพลัง ความมั่นใจและอนาคตของคุณทีละนิด โดยที่คุณไม่รู้ตัว สมองไม่ได้ตั้งใจจะขัดขวางคุณ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องมากกว่าผลักดัน 1. สมองมองสิ่งที่ท้าทายว่าเป็นภัย เมื่อคุณต้องทำอะไรที่ยาก ไม่แน่นอนหรือไม่คุ้นเคย สมองส่วนดึกดำบรรพ์จะส่งสัญญาณเตือนว่า อย่าทำตอนนี้เลย เดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวพัง แม้สิ่งนั้นจะเป็นแค่การเขียนรายงาน หรือการเริ่มต้นบทสนทนา สมองไม่แยกความต่างระหว่าง ความท้าทายกับความอันตราย มันเห็นเหมือนกันหมด แล้วเลือกเลี่ยงเพื่อความอยู่รอด 2. ระบบอารมณ์แทรกทันที Limbic System สมองส่วนอารมณ์อยากความสุขตอนนี้ ไม่สนผลระยะยาว มันจะพาคุณหนีไปหาสิ่งที่เบา ง่ายและให้รางวัลเร็ว เช่น มือถือ ของกิน คลิปตลก นี่คือจุดที่โดพามีนเข้ามาเกี่ยวข้อง โดปามีน เป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาเมื่อคุณรู้สึกใกล้รางวัล สมองจะเปรียบเทียบว่า เริ่มทำงานเท่ากับเครียด เหนื่อย ไม่แน่นอน เปิดมือถือเท่ากับเพลินทันที ง่าย ปลอดภัย ผลคือ สมองเลือกสิ่งที่ได้โดปามีนเร็วกว่า แต่ที่สำคัญที่สุดคือ สมองไม่ได้แค่อยากหลีกเลี่ยงงาน มันอยากหลีกเลี่ยงอารมณ์ไม่ดีที่มาพร้อมงานนั้น เช่น กลัวทำแล้วไม่ดีพอ ไม่มั่นใจในผลลัพธ์ เครียดกับความกดดัน สมองจึงเลื่อนเพื่อเลี่ยงอารมณ์พวกนั้น และนั่นแหละคือต้นเหตุลึกที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ การเลื่อนไม่ใช่เรื่องของนิสัย ไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ แต่มันคือการทำงานของสมองที่ต้องการเลี่ยงความรู้สึกแย่ คุณไม่ได้พ่ายแพ้เพราะไม่มีวินัย คุณพ่ายแพ้เพราะสมองกำลังเข้าใจผิดว่า สิ่งสำคัญเท่ากับอันตราย วิธีเปลี่ยนเกมในสมองให้เริ่มลงมือได้ 1. ใช้เทคนิคเริ่มแค่ 2 นาที หลอกสมองว่าไม่ยาก สมองกลัวสิ่งที่ใหญ่และคลุมเครือ แต่ถ้าคุณบอกสมองว่า แค่ทำ2 นาทีพอมันจะยอมง่ายขึ้น ตัวอย่าง จะเขียนรายงาน เริ่มแค่เปิดไฟล์แล้วพิมพ์หัวข้อ จะออกกำลังกาย แค่ใส่รองเท้าแล้วเดินในห้อง2 นาที ผลลัพธ์ พอเริ่มได้ โอกาสที่คุณจะทำต่อ จะเพิ่มขึ้นมหาศาล เพราะสมองจะเห็นว่า เฮ้ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด 2. แยกงานให้เล็กจนไม่ต้องใช้แรงต้าน สมองเกลียดงานที่ใหญ่เกินจะเห็นจุดเริ่มต้น ให้คุณตัดงานใหญ่เป็นภารกิจเล็กที่ทำได้ทันที เช่น ทำ present แยกเป็น เปิดสไลด์เก่า จด3หัวข้อใหม่ คิดชื่อหัวข้อ หลักจิตวิทยา ทุกครั้งที่คุณทำสำเร็จ สมองจะหลั่งโดพามีนเล็กๆเป็นรางวัล ยิ่งทำยิ่งรู้สึกดี สมองจะเริ่มอยากทำต่อเอง 3. เชื่อมพฤติกรรมใหม่กับสิ่งที่คุณทำเป็นประจำ Habit Hook สมองเรียนรู้แบบเป็นลูป สิ่งกระตุ้น พฤติกรรม รางวัล เทคนิค ผูกสิ่งที่คุณเลื่อน เข้ากับกิจวัตรเดิม หลังแปรงฟัน เขียนงาน2บรรทัด หลังชงกาแฟ วางมือถือ แล้วเริ่มอ่านหนึ่งหน้า ยิ่งสมองคุ้นกับลูป ยิ่งเริ่มอัตโนมัติ 4. เปลี่ยนสภาพแวดล้อมเท่ากับเปลี่ยนพฤติกรรมได้โดยไม่ต้องใช้แรงใจ สมองตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ไวมาก ถ้าโต๊ะรกเท่ากับสมองรู้สึกว่ามีสิ่งต้องทำ สมองรู้สึกว่ามีสิ่งต้องทำเท่ากับเลี่ยงงาน ถ้ามือถืออยู่ข้างตัวเท่ากับสมองจะเลือกโดพามีนง่าย วิธี วางมือถือให้ไกล เปิดหน้าต่าง เปลี่ยนแสง วางของที่เกี่ยวกับงานไว้ให้พร้อม เมื่อสมองไม่ต้องเลือก มันจะยอมเดินตามเส้นที่คุณวางไว้เอง 5. เปลี่ยนเป้าหมาย เป็นพิธีกรรม คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้แค่มีวินัย แต่พวกเขาเปลี่ยนสิ่งที่ควรทำให้กลายเป็นสิ่งที่ทำเสมอ เช่น ไม่ใช่ต้องออกกำลังกายให้ได้ แต่คือฉันออกกำลังกายหลังตื่นทุกวัน ไม่ต้องคิด ไม่ใช่ต้องมีแรงบันดาลใจถึงจะเริ่มเขียน แต่คือทุก9 โมง ฉันเปิดโน้ตแล้วเขียนทันทีไม่รอแรงใจ คุณไม่ต้องชนะสมองในทุกครั้ง แต่ถ้าคุณแค่หลอกมันให้เริ่มได้บ่อยพอ สุดท้ายสมองจะหยุดต่อต้าน แล้วเริ่มทำตามคุณเอง ตัวอย่างสถานการณ์ before versus after ที่แสดงให้เห็นว่า เมื่อใช้กลยุทธ์เปลี่ยนเกมในสมอง จะสามารถหลอกสมองให้เริ่มและหลุดจากกับดักการเลื่อนได้อย่างไร เขียนรายงานที่ต้องส่งภายในคืนนี้ Before เมื่อยังไม่เข้าใจกลไกของสมอง 9 นาฬิกา คุณเปิดคอมเพื่อจะเริ่มทำงานแต่พอเห็นไฟล์ว่างเปล่า คุณรู้สึกหนักเหมือนมีบางอย่างในอกที่ดันให้คุณอยากลุกหนี เสียงในหัวเริ่มพูดว่า ไว้ก่อนก็ได้ยังมีเวลาอีกทั้งวัน คุณหยิบมือถือขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวและจมอยู่กับ TikTok 11 นาฬิกาคุณบอกตัวเองว่าจะเริ่มจริงจังแล้วนะ แต่พอจะนั่งลง สมองรู้สึกอึดอัด คุณเริ่มจัดโต๊ะ เก็บของ ล้างแก้ว รู้สึกเหมือน productive แต่จริงๆ คือเลี่ยงความกดดัน 14 นาฬิกาความรู้สึกผิดเริ่มมา แต่ยิ่งรู้สึกผิด สมองยิ่งปิด ไม่มีพลังจะเริ่ม คุณรู้ว่าต้องเริ่มแล้ว แต่จู่ๆก็รู้สึกเหนื่อยเฉยๆ ทั้งที่ยังไม่ได้ทำงาน 20 นาฬิกาสุดท้ายคุณเริ่มเขียนแบบลวกๆ เพราะเวลาบีบ ผลงานออกมาธรรมดา คุณไม่ภูมิใจและรู้สึกหมดพลัง สมองบันทึกไว้ว่า งานเท่ากับความเครียด ความเครียดเท่ากับอย่าเข้าใกล้ After เมื่อใช้กลยุทธ์ หลอกสมองให้เริ่มอย่างเข้าใจ ก่อนเริ่มวัน คุณตั้งใจใช้เทคนิค 2 นาทีพอ บอกตัวเองว่า เราไม่ต้องทำให้เสร็จ แค่เปิดไฟล์กับเขียนหัวข้อไว้ก่อน 9 นาฬิกาคุณเปิดไฟล์แล้วพิมพ์หัวข้อไว้ 3 หัวข้อ ทันทีที่พิมพ์เสร็จ สมองรู้สึกเล็กๆว่า เราทำได้แล้ว เกิดโดพามีนเล็กๆทำให้สมองเริ่มอยากทำต่อ 9 นาฬิกา 5 นาทีคุณเริ่มขยับไปเขียนบทนำแบบไม่รู้ตัว เพราะตอนนี้สมองไม่ได้รู้สึกว่างานน่ากลัวแล้ว มันเริ่มเปลี่ยนโหมด จากหลีกเลี่ยงเป็นมีส่วนร่วม 11 นาฬิกาคุณจัดเวลาแบ่งงานย่อย ใช้เทคนิคตัดงานใหญ่ให้เป็นขั้นตอนเล็ก เหมือนกำลังเล่นเกม ผ่านภารกิจหนึ่ง ได้พลังใจอีกระดับ บ่าย คุณพักเป็นช่วงๆแบบสั้นใช้สิ่งเล็กๆเป็นรางวัล สมองรับรู้ว่าทำงานเท่ากับมีความสุขเล็กๆรออยู่ เย็น คุณเขียนเสร็จก่อนเวลา มีเวลาตรวจทาน คุณภูมิใจจริงๆกับงาน ไม่ใช่แค่โล่งที่มันจบ สมองเรียนรู้ว่าการเริ่มเร็วทำให้เรารู้สึกดีและประสบความสำเร็จ บทเรียนจากตัวอย่างนี้ คนส่วนใหญ่แพ้ตอนเริ่ม เพราะสมองต่อต้านสิ่งที่รู้สึกเครียด ถ้าคุณหลอกสมองให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆได้ วงจรจะเปลี่ยน สมองจะไม่รู้สึกกลัวการเริ่มอีกต่อไป และคุณจะเริ่ม เชื่อตัวเองได้มากขึ้นเรื่อยๆ challenge วันนี้ เริ่มจาก2 นาทีเพื่อหลอกสมองให้เลิกเลื่อน ทำไมต้อง2 นาที สมองของคุณไม่กลัวงาน แต่มันกลัวความรู้สึกที่มากับการเริ่มงาน เช่น ความไม่แน่ใจ กลัวผิดพลาด กลัวไม่สมบูรณ์ กลัวเหนื่อย ดังนั้น คุณไม่ต้องชนะทั้งงาน แค่ชนะช่วงเริ่มต้นให้ได้ก่อน ซึ่งนั่นคือช่วงที่สมองต่อต้านแรงที่สุด เป้าหมายของ challenge นี้ ไม่ใช่การทำให้เสร็จ แต่คือการเริ่มให้ได้โดยไม่ฝืน เพราะถ้าคุณเริ่มได้ครั้งเดียว สมองจะบันทึกว่า เราทำได้และมันไม่แย่อย่างที่คิด 3 ขั้นตอนลงมือ 1. เลือกสิ่งที่คุณเลื่อนมานาน เช่น present งานที่ยังไม่แตะ การออกกำลังกายที่ผลัดไว้เป็นเดือน จัดห้องที่คุณเลื่อนจนไม่อยากเข้าไป ทำไมต้องเลือกสิ่งที่เลื่อนมานาน เพราะสมองได้โปรแกรมหลบไว้แล้ว ถ้าคุณทำแค่2 นาที สมองจะเริ่มลบคำสั่งนั้นออกทีละนิด 2. ตั้งเวลา 2 นาที แล้วเริ่มทำทันที ไม่คิด ไม่วางแผน ไม่รอแรงบันดาลใจ ให้แค่เริ่ม เช่น เปิดเอกสาร เดินเข้าห้องน้ำแล้วหยิบผ้า พิมพ์หัวข้อแรก เบื้องหลัง พอสมองเริ่มเคลื่อนไหว มันจะหยุดส่งสัญญาณต่อต้าน ระบบความกลัวจะเงียบ ระบบรางวัล โดพามีน จะเริ่มหลั่งเบาๆ คุณจะรู้สึกว่า โอเคนะ แค่ทำอีกนิดก็ได้ 3. ให้รางวัลทันทีแม้ทำได้นิดเดียว เช่น ฟังเพลงที่ชอบ ดื่มน้ำเย็น ชมตัวเองในใจว่า สุดยอดเลยเรา ทำไมต้องให้รางวัล เพราะสมองเรียนรู้ผ่านรางวัล มันจะเริ่มเชื่อมว่า เริ่มต้นเท่ากับได้รางวัล ได้รางวัลเท่ากับควรทำซ้ำ ทำไปเรื่อยๆ คุณจะเริ่ม อยากเริ่มโดยไม่ฝืน ถ้าคุณทำแบบนี้3 วัน สมองจะเปลี่ยนอะไร ลดแรงต้านก่อนเริ่มลงได้มาก เปลี่ยนงานจากศัตรูเป็นเพื่อน ความรู้สึกผิดที่เคยสะสมจะค่อยๆหายไป ความมั่นใจจะกลับมา เพราะคุณทำได้จริง เปลี่ยนวงจรจากเลื่อน ล้มเหลว เป็นเริ่ม รู้สึกดี อยากทำต่อ วันนี้ คุณพร้อมจะใช้เวลาแค่2 นาที เพื่อเขียนโค้ดใหม่ให้สมองไหม เพราะสมองของคุณไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบ มันแค่รอให้คุณเริ่ม คุณไม่ได้ขี้เกียจ คุณไม่ได้ไม่มีวินัย คุณแค่กำลังใช้สมองแบบที่ถูกออกแบบมาให้หลีกเลี่ยงความเครียด การเลื่อนคือกลไกเอาตัวรอดที่สมองใช้เพื่อหลีกเลี่ยง ความไม่แน่นอน ความรู้สึกผิด หรือแม้แต่ความล้มเหลวที่ยังไม่เกิดขึ้น สมองจะพาคุณหนีไปหาสิ่งที่เบา ง่ายและให้รางวัลเร็ว แม้สิ่งนั้นจะพาคุณห่างจากเป้าหมายในระยะยาว แต่เมื่อคุณเข้าใจระบบนี้ คุณจะเริ่มหลอกสมองให้เดินกลับมาเข้าทางที่คุณต้องการได้ โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องฮึด ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ เพราะการเริ่มไม่ใช่เรื่องของวินัย แต่คือการจัดฉากให้สมองรู้สึกว่าเริ่มได้โดยไม่อันตราย ตอนหน้า สร้างนิสัยใน 21 วันได้จริงไหม คุณอาจเคยได้ยินว่า ถ้าทำอะไรซ้ำ 21 วัน มันจะกลายเป็นนิสัย แต่มันจริงไหม แล้วทำไมหลายคนทำได้ 10 วันแรก แล้วหลุดล้มตอนที่ 11 ในตอนหน้า เราจะพาคุณไปล้วงลึกเบื้องหลัง การสร้างนิสัยแบบถาวร ว่ามันไม่ได้อยู่ที่จำนวนวัน แต่มันอยู่ที่วิธีที่สมองบันทึกพฤติกรรมซ้ำๆ และจะสอนคุณสร้างนิสัยใหม่แบบที่สมองยอมรับ ไม่ใช่แค่ใจฮึดชั่วคราว เพราะเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่ เปลี่ยนตัวเองชั่วคราว แต่คือเปลี่ยนวิธีทำงานของสมองไปตลอดชีวิต ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ พบกับแนวคิดดีๆ ที่ช่วยยกระดับความคิดและชีวิตของคุณได้เสมอ ที่นี่คือ Upgrade Your Mind เปลี่ยนมุมคิด เปลี่ยนชีวิต แล้วเจอกันในตอนหน้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ สวัสดี